สวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวลายเร็วแรงทะลุนรกนะครับ ก็ทัวร์ลงนะครับ ทู พี SouthSide นะฮะ แรปเปอร์ชื่อดังแดนใต้จากหนุ่มภูเก็ตนะครับ มีคนย้อนทวิตเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ มีการโพสต์ ล้อเลียนเสแดงนะฮะ ที่ถูกกระสุนมืดสังหาร ในม็อบเสื้อแดงนะฮะ ตอนนั้นเนี่ย ทู พี เนี่ยเขาได้ทวีตว่า ข่าวกรองรายงานเสแดงอาการปลอดภัยกระสุนไม่ถูกสมองเพราะไม่มีสมองนะครับ ก็เป็น Twitter แล้วก็มีแท็กเพื่อนนะครับดีเจ มีทวิตว่าพบคนยิงเสแดงแล้วหลักฐานจากเขม่าดินปืนรอบดวงตา ตอนนี้กบดานอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่มันคือหลินปิง ก็เหมือนเป็นการโพสต์ล้อเลียนการเสียชีวิตของเสแดงนะครับ แต่โพสต์นี้เป็นโพสต์เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ถูกขุดขึ้นมาครับ แล้วก็มีการโจมตี โต้ง ทูพี บน ไอ จี มากมายครับ มีคนบอกว่า โหเสียใจที่เคยติดตามเคยชอบนะ แล้วก็มีการต่อว่ามากมายครับ รวมถึงเจาะให้แบนนะครับ แล้วโต้ง ทูพี ก็ได้ออกมาขอโทษแล้วนะครับ บอกว่ามันเป็นโพสต์เก่า แล้วก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยตนไม่ยั้งคิด ตรงนี้ต้องแยกเป็นสองประเด็นนะครับ เกี่ยวกับ ทัศนคติทางด้านการเมืองนะครับ ก็คือไม่ผิดนะฮะที่จะชอบฝั่งไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการโพสต์ล้อเลียนคนเสียชีวิตเนี่ย ไม่ว่าจะฝั่งไหนมันก็รับไม่ได้นะฮะ ก็เป็นโพสต์เก่าก็จริง แต่ว่าแสดงให้เห็นว่าการกระทำเก่าๆเนี่ยที่ถูกขุดขึ้นมาทำไว้ในอดีตเนี่ย อาจจะกลับมา ทำลายเราได้นะฮะ วันนี้โต้ง ทูพี ต้องผ่านดราม่านี้ไปให้ได้นะครับ วันนี้มารายงานให้ฟังแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง